ชาวกัมพูชาถึงกับดิ้นพลาดไม่ยอมรับเมื่อต่างชาตินั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์และได้คุยกันดีเกี่ยวกับประวัติของการแข่งซีเกมที่หลายๆชาติบอกว่านี่มันคือซีโกงทั้งที่เรื่องมันผ่านมาแล้วนะและเขมรยังไม่พอใจอย่างหนักเมื่อต่างชาติบอกว่าในปี 68 นี้ประเทศไทยจะจัดซีเกมที่สวยงามและยิ่งใหญ่กว่ากัมพูชาเจริญกว่าเป็นร้อยเท่า ดิ้นสิครับรับไม่ได้นี่คือความจริงที่แสนเจ็บปวดและชาวกัมพูชาบางคนบอกว่าประเทศไทยนั่นแหละเป็นคนก๊อปทุกอย่างของเราไปแล้วต่างชาติมาบอกว่าไทยจะดีกว่าจะเด่นกว่าได้ยังไงพวกเขาก็น่าจะรู้ว่าการเป็นเจ้าภาพนั้นมันไม่ได้ง่ายนะกัมพูชาเราทุ่มทั้งเงินและบุคลากรตั้งมากมายและทำให้ภาพนั้นออกมาตะการตาสวยงามในชนิดที่ไทยแลนด์ไม่สามารถเทียบติดได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับถ้าทำได้แบบเมนแล้วจะต้องเสียแผ่นดินบางส่วนให้กับประเทศจีนพร้อมท่าเรือเงินกู้ค่าจ้างคนออกแบบสถานที่และงานและแถมพิธีเปิดของพระคุณได้ข่าวว่าแอบตัดไฟจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆตอนพิธีเปิดเพื่อให้ไฟนั้นมีความเพียงพอในการเปิดสนามอันยิ่งใหญ่ของพวกคุณชาวบ้านนับแสนนับหมื่นไม่มีไฟฟ้าใช้ในช่วงขนาดนั้นและแถมฮุนเซนผู้ดีเด่นที่สุดภายในประเทศของคุณกว่าจะนิมนต์มากว่าจะมาถึงสนามถ้าจะไม่ผิดงานเริ่มตั้งแต่บ่าย 2แต่ฮุนเซนเดินทางมาถึงตอน 1 ทุ่มครึ่งผมละสงสารคนที่เขามานั่งรอจริงๆมองไปที่หัตถจันทร์นี่หน้าดำหน้าแดงกันไปแถวเพราะตากแดดตั้งแต่เที่ยงยันค่ำโอ้สุดยอดไปเลยกัมพูชาคือคุณผู้ชมฮะต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2566 หรือปีที่แล้วที่ผ่านมานี้การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่สนามกีฬามรดกเตโชกรุงพนมเปญโดยพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเนี่ยเริ่มตอน 1 ทุ่มโดยในตอนนั้นเนี่ยคาดการว่าอันนี้เฉพาะสายตาของรัฐมนตรีภายในกัมพูชาเขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมหาศาลเข้ามารับชมเต็มความจุแทบจะไม่มีที่ว่างในสนามเลยแต่ที่ผมเห็นและชาวโลกเขาเห็นเนี่ยไหนเราฝรั่งนักท่องเที่ยวมองไปตรงไหนก็เห็นแต่เมียงประเมียงประเต็มที่นั่งเต็มไปหมดแต่ถามความจริงกับชาวกัมพูชาว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวคนไหนที่โง่ไปนั่งตากแดดตั้งแต่บ่าย 2เพราะเขาก็รู้ว่างานมาเริ่มตอน 1 ทุ่มไม่งั้นฮุนเซนของคุณจะเดินทางมาถึงหรือตอนทุ่มครึ่งและนี่ก็เป็นหนึ่งในชาติเดียวในโลกในอาเซียนที่กล้าทำกับประชาชนตาดำๆแบบนี้ลำบากตากตมโอ้โห welcome กัมพูชาเชิญพระคุณมาลำบากที่นี่มาแล้วเปิดแล้วกัมพูชาและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมและผมจะมาพูดย้อนหลังเรื่องฮาๆที่ชาวต่างชาติเขาจำแบบไม่ลืมเรียกได้ว่าบางคนที่จำในชนิดฝังไส้ฝังพุงไปเลยก็มีชาตินี้ทั้งชาติฉันจะไม่มาอีกแล้วประเทศกัมพูชาครั้งเดียวพอเป็นเรื่องราวต่างๆของซีเกมเขมรรวมไปถึงวิธีการโกงสุดโต่งเกมมันหมดชุดไทยวัฒนธรรมมวยไทยอะไรก็ตามที่เป็นของคนไทยเนี่ยไม่รอดหรอกครับคุณผู้ชมฮะโดนฮะพี่เหม็นกินเรียบปอกปนาปาเรไม่เหลือให้ใครอะประเทศไทยของข้าของรักของข้า และก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินรวมไปถึงทีมงานได้นะครับและเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬารวมไปถึงข่าวการเมืองสุดฮือฮาแบบนี้และในวันนี้ประเทศไทยจะมีการแข่งขันใน VNL ในกีฬาประเภทวอลเลย์บอลหญิงหรือเรียกกันว่ารายการเนชั่นลีกมาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพนักกีฬาสาวไทยกันนะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องปวดหัวกันเลยดีกว่าครับในเรื่องแรกที่กัมพูชาเนี่ยทำให้ต่างชาติให้จำไม่ลืมจำจนวันตายเลยก็คือนักกีฬาที่เข้ามาร่วมสมทบไปในทีมชาติของเขาที่เห็นได้โดดเด่นที่สุดนั่นคือนักบาสเกตบอลทั้งทีมหญิงและทีมชายแบบว่าคนเขมรมามองยังไงเอ๊ะมันใช่เหรอวะหน้าภาษาอีสานเรียกว่าดำปีปีมาหมดละครับทั้งหัวหยิกหัวหยองหัวทองพี่แกก็ไม่เว้นเหมือนพี่เมนแกจะต้องการสื่อให้ต่างชาติเชื่อว่านั่นนะคนกัมพูชานะและใครมันจะไปเชื่อและใครที่เชื่อเนี่ยแสดงว่าพี่แกหูหนวกตาบอดเต็มทีมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ชาวสิงคโปร์รวมไปถึงชาวอินโดนีเซียบอกว่านักกีฬากัมพูชามีญาติเป็นคนแอฟริกาหากินตามป่าตามดงตามธรรมชาติขุดหัวเผือกหัวมันกินแต่ก่อนเนี่ยรับจ้างดำนาแต่พอเข้าช่วงซีเกมช่วงการแข่งขันก็เลยวางเคียวเกี่ยวข้าวรวมไปถึงธนูล่าสัตว์ตอนแรกก็ว่าจะมารับจ้างตัดอ้อยแต่บังเอิญก็มีการแข่งขันในเทศกาลมหกรรมซีเกมที่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่กัมพูชาได้จัดมารับจ็อบเป็นนักกีฬากัมพูชาซะเลยและเรื่องต่อมาครับคุณผู้ชมที่ชาวต่างชาติเขาไม่ลืมนั่นคือเรื่องในพิธีเปิดขนคนออกมาเยอะมากๆขนคนออกมาทั้งกองทัพนักกีฬา890ชีวิตออกมาหมดเรียกได้ว่าสุดอิเละเคขะชาติอื่นเขามากแต่ละคนใส่ชุดเต็มยศผมนี่นึกว่าพากันไปกินโต๊ะจีนลิงที่ประปังสามยอดจังหวัดลพบุรีเขาจัดขึ้นทุกปีนะที่นั่นนะประเทศไทยเราออกมานิดเดียวเองประมาณ120คนชาติอื่นเขาก็ออกมาพอเป็นพิธีก็เข้าใจแหละว่าเป็นเจ้าภาพนะแต่ต่างชาติเขาประวงยืนงงในดงเขมรฉันมาทำอะไรที่นี่วันนี้อยากกลับบ้านคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้มีแค่ชาวต่างชาติหรอกครับชาวไทยเราก็สงสัยเหมือนกันอะไรกันนี่พิธีเปิดของคุณเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงการเคมอีกนะคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะชุดวรรณคดีครับหนุมานทศกัณฐ์พระลักษมณ์พระรามมวยไทยเอามาเปลี่ยนเป็นบกตจัดขึ้นในการแข่งขันโชว์ให้ชาวโลกรู้ไปเลยวันนี้ฉันก๊อปมาจากประเทศไทยก๊อปมาแบบไม่แคร์สื่อไม่สนโลกให้รู้เอาไว้ที่นี่กัมพูชาโอเคเรื่องต่อมาครับคุณผู้ชมพิธีเปิดงานโคตรจะห่วยประธานเก่าเปิดงานพูดจนลิงหลับพูดอะไรนานขนาดนั้นครับลุงผมว่าแกน่าจะไปรับจ้างพูดตามงานกาชาดนะเหมือนแกเก็บกดนะคุณผู้ชมเหมือนติดคุกมา20ปีแล้วไม่เคยพูดกับใครเลยพอออกมานี่แบบ คนแรกยังพอทนนะคนที่2มาต่อไปอีก25นาทีสุดท้ายยังไม่สุดบิ๊กบอสฮุนเซนมาพูดต่อไปอีก30นาทีเป็นชั่วโมงจนต่างชาติเขาอดไม่ได้ตั้งคำถามว่าจะพูดบ้าพูดบออะไรขนาดไหนฟังไม่รู้เรื่องก็ไปแก3คนทั้งหมดเนี่ยพูดเป็นภาษากัมพูชาแบบ 100% I am speak กัมพูชาแล้วพอต่างชาติเขามาจี้ถามเรื่องนี้เหมือนพี่เมนแกจะไม่พอใจแถมยังออกมาต่อว่าชาวต่างชาติว่าสาเหตุที่ประธานเราพูดเป็นภาษาบ้านเกิดก็เพื่อให้ต่างชาติรู้ว่านี่คือภาษาที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ยากที่ใครจะมาเลียนแบบได้นี่เป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชาและบรรพบุรุษเราภาคภูมิใจและมันผิดหรือที่พูดภาษาบ้านเกิดคือถ้าถามแอดมินและชาวโลกนะครับผมว่ามันไม่ได้ผิดแต่ที่มันผิดคือแกพูดนานเกินไป และพูดเป็นภาษากัมพูชาทั้งที่ออกสื่อไปทั่วโลกนี่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ที่ชาวโลกก็สงสัยก็ตรงนี้เข้าใจหรือยังเรื่องต่อมาครับคุณผู้ชมตอนแข่งก็โกงเขาเอากีฬาพื้นบ้านโบกตอมาเก็บตีกบปั่นหินวิ่งกระสอบปาเป้าตีเข่าใส่ต้นกล้วยกีฬาชิงเหรียญทองแต่ละอย่างภายในกัมพูชาเนี่ยก็มีแต่พี่เมนนี่แหละครับที่เข้าร่วมภายในบ้านของตัวเองแต่ต่างชาติไม่มีสิทธิ์ได้เข้านะเพราะถ้าเกิดเขาเข้าแกก็กลัวว่าจะไม่ได้เหรียญทองไงและไม่รู้ว่าใครมันเป็นคนคิดทำไปได้แถวบ้านผมมีงานกีฬาสีเด็กประถมยังดูดีกว่าผมไม่ได้ใส่ร้ายเขานะแต่มันมีที่ไหนกีฬาซีเกมมาเก็บตีกบปั่นหินวิ่งกระสอบปาเป้าตีเข่าใส่ต้นกล้วยนี่เขาแข่งกันระดับประเทศนะเว้ยเฮ้ยถ้ามันเป็นกีฬาอบตก็ว่าไปนี่มันคือการแข่งกีฬาสากลและถามว่าเขาทำอย่างนี้ไปทำไมคำตอบก็คืออยากจะได้เหรียญทองเอาไว้ข่มชาติอื่นว่าตัวเองเนี่ยได้เหรียญทองเยอะสุดสมแล้วที่เป็นเจ้าภาพมันก็ใช่อยู่ครับที่ในช่วงแรกๆเนี่ยคุณได้เหรียญทองมากสุดหลังๆมาผมเห็นร่วงเอาร่วงเอาผมนึกว่ามะม่วงสุกถูกกระรอกแทะแม้ล่วงซะความเป็นเจ้าภาพกลายเป็นตะภาพน้ำไปเลยนะประเทศไหนเนาะที่ได้ที่4เรียกได้ว่าผลกรรมตามทันจริงๆอันนี้เรียกได้ว่าเห็นทันตาเลยนะไม่ต้องรอชาติหน้านี่แหละนะที่คำสุภาษิตเขาว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเรื่องต่อมาครับคุณผู้ชมเมื่อมีกีฬาซีเกมแล้วเมื่อมีการแข่งขันแล้วประชาชนภายในประเทศก็ฉวยโอกาสสิครับประเดิมเปิดอาชีพใหม่พับนกกระดาษขายมันเลยลงทุนน้อยแต่ได้มากนี่คือธุรกิจ SME ภายในประเทศกัมพูชา AC มาพับเป็นนกกระดาษแล้วบอกว่าเนี่ยคือลายเซ็นของเดวิดแบ็คแฮมโอ้ยเหม็นเอ้ยเฮียเดวิดแกเป็นนักฟุตบอลระดับโลกถ้าแกมาจริงคงจะเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์แล้วแหละโถเหม็นถ้าจะหลอกนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปหาข้อมูลศึกษามาดีๆก่อนดีนะที่ไม่มีลายเซ็นของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของอเมริกามารับชมซีเกมเขมรทำไปได้เรื่องต่อมาครับคุณผู้ชมเมื่อมีลายเซ็นขายแล้วของที่ระทึกขายแล้วต่อมานั่นก็คือเรื่องของอาหารประชาชนขายอาหารให้นักท่องเที่ยวแพงเกินเหตุเกินจริงและมีนักท่องเที่ยวอินโดนีเซียรวมไปถึงสิงคโปร์เนี่ยที่เขาได้มาพูดกันว่าน้ำเพียงขวดเดียวของเขาเขาขายในราคาคือ 7,900 เรียวหรือประมาณ70 บาทของประเทศไทยไอ้น้ำที่ผมหมายถึงคือน้ำเปล่าครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่น้ำแร่แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำนั้นน่ะเอามาจากไหนไปแพ็คมาจากไหนไปดูดมาจากไหนก็ไม่รู้70 บาท70 บาทซื้อไหมซื้อไหมน้ำเปล่าอ้าวไปบ้านเขาไม่มีทางเลือกนี่ก็ต้องหลีตาตามซื้อสิครับ you how much you how much จ่ายตังค์จบมีน้ำแล้วก็ต้องมีข้าวทีนี้มีข่าวจากนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งได้มาบอกว่าข้าวไข่เจียวที่อยู่ในกล่องโฟมเขาขายจานละ 9,000 เรียวหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ80 บาทโอ้แม่เจ้าแพงกว่าบ้านกูอีกเรียกว่าขูดเลือดขูดเนื้อเอาเท่าไหร่ก็เอาไปนาทีนี้นาทีทองใครคิดธุรกิจกิจการได้รวยก่อนเรียกว่ากอบโกยได้เอาไปให้หมดที่นี่ welcome กัมพูชาคุณผู้ชมดูสิฮะมันก็ไม่แปลกที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมประเทศที่ไม่มีความพร้อมอย่างประเทศกัมพูชาเนี่ยถึงกล้ามาเปรียบเทียบประเทศไทยว่าไทยไม่ดีอย่างนั้นกัมพูชาเราดีกว่าอย่างนี้นี่ผมยังไม่ได้แชร์เรื่องของบ้านพักนักกีฬาที่สร้างเกือบไม่ทันและได้ข่าวว่าห้องนึงเนี่ยอัดกันเป็นปลากระป๋องอยู่ข้างในเป็น10แอร์มีไหมมีเป็นบางห้องและมีเป็นบางชั้นด้วยซ้ำนี่ขนาดกระทรวงการท่องเที่ยวเดินทางไปดูเองนะเกือบไม่ทันกินสีห้องยังติดเต็มอยู่เลยแกก็ทำไปได้ งบประมาณในการดำเนินงานรวมไปถึงการจัดสร้างในสนามซีเกมของชาวกัมพูชาเนี่ยใช้เงินไปประมาณ 4,900 ล้านบาท เฉพาะพิธีเปิดและค่าสนามนะคุณผู้ชมแต่ถามว่าเอาเงินมาจากไหน ประเทศจีนปล่อยกู้จ้า อยากได้เท่าไหร่บอกนะ แต่พอเสร็จงานแล้วขอคิดดอกหน่อยแล้วกัน ไม่แพงไม่แพงว่าเอาแค่ดอกละ150แล้วกัน กู้100ผ่อนดอกวันละ50ผ่อนไม่ได้ก็เสียแผ่นดินให้อ้วโอเค พี่เหมียนคงจะพูดได้คำเดียว yes no okay I right thank you เสียแผ่นดินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ เรื่องนี้กัมพูชาไม่ยอมไม่ยอม โอเคครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับคือเรื่องของชาวกัมพูชาที่มีแค่ชาวกัมพูชาเท่านั้นที่เป็นผู้คิดค้น และเป็นผู้ที่สามารถคิดได้ แล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับคิดว่าซีเกมปีหน้านี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะสามารถยิ่งใหญ่ดูอลังการประการตากว่าชาวกัมพูชาได้หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมดูแล้วชอบใจชอบใจแล้วคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้คุณผู้ชมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถเป็นหนึ่งในผู้ชมที่ได้รับชมข่าวสารก่อนใครสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.